ตอนนี้อยู่กับนัทศักดาธรนะฮะเราขอเชิญอีกครั้งขอเสียงให้กับต้น Vonthongchai และก็น้องต้น AF8 ด้วยนะฮะ
ขอเชิญนะครับ โอ้โหสุดยอดมากๆเป็นไงบ้างครับพี่นัทครับ
อยู่กับเรา สามหนุ่ม
ดีครับสนุกดีครับวันนี้
เชิญเลยครับเชิญเลยฮะ
ครับผมครับผม
ครับผม
อบอุ่นชื่นใจ
ทั้งสามท่านนะฮะก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในคอนเสิร์ต
ครับ
ครับ
ของเรานั่นเอง นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยพูดถึงความรู้สึกหน่อยครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องนะฮะที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตของเราด้วยครับ
นะ ครับ ครับ
ครับจริงแล้วดีใจนะครับที่งานนี้ยังมีอยู่เพราะว่าหลายๆคนอาจจะเริ่มแบบว่าลืมๆไปแล้วไงเพราะว่ามันเริ่มซาๆแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแล้วยังมีอีกหลายคนที่ยังต้องการความช่วยเหลือกันอยู่นะครับตอนนี้
ครับ
ครับ
ก็คือช่วงฟื้นฟูนั่นเองนะฮะ
นะครับผม ใช่ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนมากที่วันนี้มาแล้วก็หลายๆคนก็ร่วมประมูลกันร่วมสนุกกันมาฟังเพลงแล้วก็ได้บุญด้วยนะครับเป็นไงวันนี้พวกเราก็มีของมาประมูลกันของน้องต้นเป็นอะไรฮะ
ครับ
ผ้าพันคอครับ
ผ้าพันคอนะครับ
ผ้าพันคอ
สีแมทช์กันด้วย
เอ๊ะอะไรมาแมทช์อะไรกันบนเวทีนะฮะ
เขาเรียกว่า
เฮ้ยยังไง
เขาเรียกว่า
เป๊ะอะมันเป๊ะไง
ซื้อเสื้อปุ๊บซื้อเสื้อหน้าหนาวต้องเป็นลายสก๊อตบวกกับผ้าพันคอ
ใส่ผ้าพันคอ
เข้ากัน
อ๋อโอเค
บวกไปกับ
แล้วนี่จะทำไงเนี่ย
ของพี่นัทก็จะเป็นบ็อกเซอร์นะครับผม
ไม่ใช่
นะฮะ
บ็อกเซอร์ลายสก๊อตของพี่นัท
อะไรครับไม่มีไม่ใช่
บ็อกเซอร์ยังไง
ตัวนี้เลยพี่
อันนี้ของคุณนัท
ตัวนี้เลยเหรอ
ของนัทเป็น แจ็คเก็ตครับตัวนี้ใส่บ่อยมากเมื่อก่อนแต่ว่าปัจจุบันใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวเริ่มปริออกมา
ครับ ครับ อ๋อตัวล่ำ
ไม่น่าเชื่อว่าอายุขนาดนี้ยังเจริญเติบโตได้อยู่นะครับ
โอเค เฮ้ย
ครับผม
แล้วพี่นัทครับ
มันใส่ไม่ได้แล้วมันเล็กไปครับ
ถ้าปรีเนี่ยเป็นผมกับพี่ดอส
แล้วก็แถม เสื้อกล้ามให้ด้วยครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นเสื้อกล้ามที่ใส่ใน MV รักได้อีก
อ๋อครับ
นานมากแล้ว3ปีมาแล้ว
อันนี้ ผมอะไรติดตรงนี้เนี่ยผมอะไร
ครับผม อะไรนะครับ
มีผมอะไรติดด้วย
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อไม่มีนะ
เขาไม่ได้เรียกผมเขาเรียกขนจักรแลครับผม
ครับผม
อ่ะ
ครับ
ผมแม่บ้านที่ซักเสื้อไง
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ นะฮะตอนก็ไม่น่ายิงเลยคนเขาก็รู้กันหมดแล้ว
แม่
เอาละครับ
ครับผม
วันนี้ก็มาประมูลกันนะฮะเดี๋ยวเราขอถามกันเลยว่าจะเริ่มต้นประมูลของตัวเองที่เท่าไหร่ก่อนฮะต้นราคาเท่าไหร่ครับโชว์นิดนึงเป็นเสื้อนะครับ
ของผมไม่ เป็นเสื้อครับลายสก๊อตหน้าหนาวนะฮะ
นี่น่ารักมาก
in trend ก็ต้องเอาเบาๆแล้วกันราคาเบาๆ50
ครับ
บาท
50 บาท
50 บาท
50 บาทนะครับผมนะฮะ
ครับผม
ครับ
ขอต่อได้ไหมเหลือ39ได้ไหม
ราคานี้ไม่ได้บอกต่อนะ
เดี๋ยวให้29แล้วกัน 29ราคากันเอง
โอเค อ่ะเริ่มต้นที่50 บาท
50 บาท
ครับ
ของหนุ่มต้นครับ
ของต้นล่ะครับ
975แล้วกันครับ
975
เลขซีดเลย
ไอเดียดีไอเดียดี
นิดนึง งั้นผมขอเปลี่ยนได้ไหม
ครับ
57
57 ทำไม
มันไม่ใช่เครื่องเราทำไม 57
เพราะว่าไม่ทันแล้ว ทำไมต้องเลข7ใช่ไหมเพราะว่าปีหน้าเรามีคอนเซปต์เลยนะครับพี่ดอท
Seed 7 degree ครับผม แม่
ย้อน
57
งั้นผมให้เลยตัวนี้199เท่าผมเลย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเลขเลยฮะ
197 197 197 ครับ
แจ็คเก็ต
อะไรนะครับ
แจ็คเก็ตพร้อมเสื้อกล้ามเท่าไหร่ครับ
มันมี 2ชิ้นมันมี2ชิ้นมันก็เลยต้องเยอะหน่อยนะครับ
อ้าว โอเค
1975แล้วกัน1975 975ก็คือซีดเหมือนกัน เรียนแบบ
1,975 บาทนะครับใครที่สนใจประมูลมาทางด้านนี้เลยนะฮะบูธซิ่งของเราอยู่ทางด้านหลังนี้ประมูลได้เลยนะครับโอเคสุดท้ายนี้อยากให้ฝากอะไรนะฮะถึงชาวซีดหน่อยละกันแต่ละท่านเลยครับ
ครับ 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 ฝากผลงาน ครับ ครับเอาเลยครับ
ครับก็ล่าสุดนะครับซิงเกิ ของต้นก็เพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนนะครับก็อยู่ในคลื่นซีมาพอสมควรแล้ว แล้วก็เป็นที่แรกเลยที่เปิดเพลงของต้นยังไงก็ขอบคุณมากๆเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ขอฝากเพลงของต้นไปด้วยละกันครับ
โอเคนะครับ
ครับ
ครับพี่นัทพี่ต้นกันนะครับเชิญครับ
ก็ปิดปรับปรุงนะครับไงก็ปีหน้าไงก็อย่าลืมเพลงนี้นะครับวันนี้ร้องก่อนก็ ฝากไปด้วยแล้วกันนะฮะ
จำไว้ดีนะครับชื่อมันเรียกยากจำไว้ดีๆ สามพยางค์
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เฮ้ยปิดอะไรนะปิดอะไร ปิดเปิดแปะ
ใครจะไปสี่พยางค์คิดถึงดังๆอะไรอย่างเงี้ย
ปรับปรุงปิดปรับปรุง ปิดปรับปรุงปิดปรับปรุง
เฮ้
ครับ
โปรโมทกันเองซะงั้น
พี่น้องเขาทะเลาะกัน พี่น้องเขาทะเลาะกัน
ครับ กลับบ้านไหมต้องกลับบ้านก่อนดีไหม
เดี๋ยว
อะไรนะน้องต้นเฮ้ยน้องต้นยากกว่าเธอมีโซดากินบ้างไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ได้ครับ
โอ้ย
อะไรนะ มีเวลาโอเค
มีเวลา
เธอมีเวลา
ครับ
โอเค
อากาศมันก็หนาวนะช่วงนี้
ช่วงนี้ได้อยู่
อย่าเอาชื่อเพลงไปให้มันแปลง ครับ
พี่นัทนะครับพี่นัท
เดี๋ยวปีหน้าก็มีซิงเกิลใหม่เหมือนกันนะครับอยู่ในอัลบั้มชุดใหม่นี่แหละครับแต่ว่าถ้าใครซื้อก็จะได้ฟังก่อนนะครับ
ครับ
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปซื้อนะครับ 361องศาณสตาธรวางแผงแล้ว
เพลงอะไรครับ เพลงอะไรไหมครับ
อะไรนะครับยังไม่บอกครับ
เอาเหรอครับ
ครับไปซื้อแล้วก็ไปเดากันเองนะครับ
อ๋อ
ครับฟังให้ครบทุกเพลงครับนะฮะ
โอเคครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทั้ง3ท่านนะครับจาก
ฝากไว้ด้วยนะครับ
AF ด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
มากครับขอบคุณครับ
ครับหนุ่มต้นหนุ่มต้นนะแล้วก็หนุ่มนัทด้วยนะฮะขอบคุณมากครับนะครับ
พี่นัท ครับผม
ฝากนิดนึงนะฮะแม่อย่าลืมไปประมูลด้วยนะครับทางด้านล่างนะฮะสำหรับเสื้อที่ศิลปินที่คุณชื่นชอบนะครับ
โอ้โห รับรอง 3ชิ้นนี้เงินสะพัดแน่นอนนะครับพี่น้อง